ช่วงนี้ฝนตกบ่อย ฟางที่คลุมหน้าดินไว้ก็เริ่มย่อย ตัวสารอาหารในดินก็เริ่มจะหมด เราจะมาทำการพรวนดิน แล้วก็เพิ่มปุ๋ยหมักให้กับต้นพืช ปุ๋ยหมักที่เราใช้จะเป็นปุ๋ยหมักขี้วัว บวกกับใบไผ่ ซึ่งหมักมาแล้วมากกว่าหนึ่งเดือน เราทำการหมักใส่กระสอบไว้ ลักษณะของปุ๋ยจะมีความละเอียดจากการหมักที่นาน เราจะทำการเพิ่มปุ๋ยเข้าไปทุกกระถางเลย เพราะว่าดินทุกกระถางเริ่มยุบลงเยอะแล้ว หลังจากใส่จะทำการเขี่ยดินให้เสมอ ใส่ให้ครบทุกต้นทุกกระถางที่มี หลังจากนั้นเราจะเอาฟางมาคลุมหน้าดิน ฟางจะช่วยให้หน้าดินไม่แห้งเก็บความชุ่มชื้นได้นาน เนื่องจากเข่งที่เราใช้จะมีความเป็นรูและระบายน้ำได้ดี ฟางจึงเป็นตัวช่วยที่ดีในการกักเก็บความชุ่มชื้น นอกจากเก็บความชุ่มชื้นได้ดียังสามารถย่อยสลายกลับไปเป็นปุ๋ยให้กับต้นพืชได้เหมือนกัน หลังจากจบภารกิจภาพก็จะเป็นอย่างที่เห็นเลยค่ะ